Hear the voice calling, roll hesitates. I don't know how to reach you. I just want you to stay with me. There's nothing more to ask for now. I want the broken days.
สวัสดีทุกท่านครับผมพบกับผม EarkEmo ครับกับเกม Fatal Frame 2 Crimson Butterfly เข้าสู่ part ที่ 5 นะฮะ เกมนี้เชื่อฮะระยะเวลาการ cast เกือบปีได้ เพราะว่ากว่าจะทำใจ cast เกมนี้ก็ลำบากอยู่พอสมควร อีกอย่างนึงคือเนื้อเรื่องเกมนี้ซับซ้อนมากคือ มันไม่เหมือน RPG Maker ไง ที่มันเป็นบล็อกบล็อกแล้วเราก็จับสังเกตอะไรได้ ไอ้นี่ไม่ใช่ <laughs> มันจะตามหาของอะไรยากหน่อยนะฮะ โอเค ไหนๆมีโอกาสแล้วก็รีบต่อกันเอามาขัดตาทับก่อนยังหาเกม cast ไม่ได้ <laughs> ครับผม ก็ล่าสุดเรามาถึงไอ้ตรงโอเค เราได้ตัวแฝดตัวปัญหาของเรามาแล้ว ทีนี้ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราไฟกับวิญญาณตัวหนึ่งในห้อง ปรากฏว่าสิ่งที่เราได้มามันคือ ขอปรับไมค์นี้ โอเค สิ่งที่เราได้มามันคือ หัวตุ๊กตา แม่แล้วก็ไม่ต้องคิดนะ มันจะไปอยู่ตรงไหน มันจะมีที่ไหนที่ใช้หัวตุ๊กตาได้ล่ะ นอกจากห้องเก็บตุ๊กตา จริงไหมครับ เอาละฟ้าเปิดเข้าไป ตอนแรกผมก็นึกว่าตุ๊กตาเด็กตัวนี้มันจะมีอะไรนะ ผิดคาดไม่มีอะไรเลยแม้แต่น้อย แต่ดีแล้วที่มันไม่มีอะไร ฟ้าเปิดมา นี่ แปลว่าตรงนี้ต้องมีอะไร อย่างที่คุณเห็นตัวที่ใส่ชุดสีเหลืองสีส้มอะไรเนี่ย มันจะต้องมาอยู่บนนั้น แต่ทีนี้ที่มันเปลี่ยน เอาเราไปกด no กด yes ครับ และสิ่งที่เราต้องเล่นก็คือ คุณเคยเล่น เกมได้ไหม ไม่ใช่เกมอ่ะ มันเหมือนเป็นตลับอ่ะ ผมว่าเราหลายคนน่าจะเคยเล่นที่มันเป็นแบบ เป็นเลข1ถึง10อะไร15ป่ะ หรือ12หรืออะไรอ่ะ ไอเกมงั้นอ่ะ feel นี้ให้อารมณ์อย่างนั้นเลยครับ เกมเนี้ย คืออารมณ์มันอย่างนี้เลย แต่ถามว่าความรู้สึกไง มันง่ายกว่าเยอะ ฟ้าเรียบร้อย ไม่ต้องเป๊ะครับ เอาแค่ไอ้ตุ๊กตาตัวเนี้ยอยู่ข้างบน2ตัวพอแล้ว และสิ่งที่เราได้มาก็คือ Butterfly Key ทั้งสองถูกเลือกไปสวรรค์ เลือกอะไรไม่รู้แต่กูเลือกที่จะออกไปจากที่นี่ แม้ว่าแฝดของกูมันจะไม่เข้าใจกูก็ตามทีนะ รีบออกเลยรีบออกรีบออกกูได้กุญแจผีเสื้อมาแล้ว แล้วทีนี้มันจะมีที่ไหนเราไปได้อะ ในห้องนั้นไง ห้องไหนเนี่ย โอ้โหเสียง ไอห้องที่มันมีไอตัวอมตะยิงไม่ตายนั่นน่ะ โห แล้วแฝดกูก็สภาพขาดีซะเหลือเกิน เอาละ เราก็ได้แต่วิ่งไปโดยไม่สนใจแฝดของเรานะฮะ เพราะมันก็เคยไม่สนใจเรามาก่อน เขาเรียกวาระเอาคืนครับพี่น้อง
It's cold.
งึมงำงึมงำอะไรหือ อะไร Calling Man เรียกกูทำไม ว่าทำเป็นฟิล์มส่งคนอวดผีเลยดีกว่า รู้สึกจะติดวิญญาณกันเยอะจริง เฮ้ย ตรงนี้มันมีอะไร When pouring down garden at the sky เฮ้ย เดี๋ยวตรงนี้มันต้องมีอะไรดิ เออ มันต้องมีอะไรเนี่ย มันต้องมีอะไรสิ เฮ้ย นี่ไง อุ้ย มีหันมายิ้มด้วยนะ <laughs> ใจเย็นครับใจเย็น เดี๋ยวแต่งให้สวยนะ ไม่ต้องห่วง เอาเฮ้ย มูวี่เหรอ เอ้า โอ้โห เดินไม่สนใจกูอีกแล้ว แฮน
Mayu?
เมื่อกี้กระเพกกระเพกบอก อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน ทีถึงตอนเนี้ยหนีกูเลยนะ แม่ ยืนนิ่งเป็นสิงโตทองหน้าบ้านกูเลยสัตว์ <laughs> เอายังไง เอาเต็มที่ เต็มที่ เงยหน้ามา แล้ว
Mayu, what's wrong?
มีอะไรหรือ
It's nothing.
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรได้ยังไงมายืนตรงแนวตรงเนี้ย เฮ้ยกูเชื่อเหรอไม่มีอะไร ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ ยังไงฉันก็ไม่มีทางเชื่อ ยังไงฉันก็ไม่เชื่อ
Hurry up. Let's go.
We have to get out of here.
โอ้โหตอนแรกกูทำใจแทบตายกว่าจะเดินผ่านห้องนี้แต่ละทีนี่ แม่ กว่าจะเดินเข้ามาในห้องนี้แต่ละทีนี่คือแบบขาสั่นแบบ ไอ้นี่เดินตรงนี้ไม่อะไรแล้วแม่บอกรีบออกจากที่นี่กันเถอะก็ทำเธอไม่เดินเข้ามาในเนี้ยไม่ออกไปตั้งแต่ part หนึ่งแล้ว ความผิดเธอล้วนๆเลย อุ้ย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 โอ้โห โอ้โหตัวนี้ไม่ใช่แบบเก็บ snapshot ส่งคนอวดผีไอตัวนี้กูต้องผนึกวิญญาณอ๋อ อ๋อ โอ้ เฮ้ยโอ้โหระยะเผาขน เฮ้ย เฮ้ยถึกอีกแล้วอะ แต่ว่ามันไม่ได้ถึกเพราะว่าเป็นบอสนะใน part ที่แล้วมันถึกเพราะว่า มันเป็นยังไงอะ เรียกว่าเป็น เหมือนกับความยากไปตามลำดับมากกว่า มากูใช้ Type 90 ดูสิช็อตเดียวจะเอามึงอยู่ไหม ไม่น่าอยู่แล้ว นี่แหละ เอาเฮ้ยไม่ได้โอ้โหโอ้โหหน้าเต็มเบ้าหน้าแล้วกูก็เสียกระสุนฟรีไปอันหนึ่ง แฮ และแทนที่เธอจะอยู่นิ่งๆนะวิ่งไปซ่อนให้กูอุ้ย fatal frame เลยเหรอ อุ้ยอุ้ยดีว่ะ fatal frame เลยอ่ะ นี่เนี่ย zero shot โอ้ถ้าระดับนี้ใช้อัน Type 14 ก็พอแล้วมั้ง คือก็ต้องเข้าใจอ่ะกระสุนมีน้อยใช้สอยให้ประหยัดหน่อย โชว์เอาไม่ นี่แหละตายแน่เอ๊ะมันก็ตายแล้วนี่หว่า แอะ แอะ หายไปซะ เย่ สบายแล้วกู Spirit Orb เก็บไว้ก่อน ยังไม่รู้จะไปทำอะไร จะมีตัวอะไรโผล่มาอีกไหมเนี่ย
I have to get back.
ต้องกลับไป พิธีกรรมสำหรับหมู่บ้านตกลงจะอยู่หรือจะไปถ้าจะอยู่กูจะปล่อยให้มึงอยู่นี่แหละ ไม่ต้องเอากูมาอยู่ด้วยโอเค
Born for this.
เราเกิดมาเพื่อเพราะ เนื่องด้วยชะตา คือยังไงเกิดมาโดยที่มีชะตาแบบนี้ ไม่เคยดูพวกการ์ตูน แนวโชเน็นนี้แบบชะตาเราต้องขีดขึ้นมาเอง อุ้ยอุ้ย วิ่งหนีทำไมกูกลัว กูกลัวไงกูเลยวิ่งหนีง่ายๆจบปะ โอ้โหหมู่บ้านนี้น่าอยู่มากเลยเนอะ มาตอนกลางวันกูยังกลัวเลย เดี๋ยวเราขอขึ้นบันไดก่อนดีกว่า ปั๊บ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  ฉับชาดับชาดับโอ้โหขึ้นทีเราเสียบไส้ เออเออเออ
Mio, there's something over here.
ใช่มันมีอะไรตรงนี้จริงๆแหละ โอ้โหติดใยแมงมุมของมันเบาขนาดไหนกันวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อือหือ อย่าได้พลาด แถวนี้ ทำไมผม อ๋อ โอเค ฟ้า บ อุ้ยตกใจเสียงตอก Board attached to the surface Ritual tomb ฮะ If the ไอ้ดอกจันนี่คืออะไรวะเนี่ย คุซาบิก็จะเป็นที่ต้องการ คุซาบินั้นเป็นคน บุคคลภายนอก นำเข้ามาสู่พระพุทธเจ้า และถูกส่งเป็นข้อเสนอแก่ ดอกไม้ไอ้ดอกจันดอกไม้จันนี่คืออะไรวะ ยิ่งพวกเขาทรมานมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งดีกับการทำให้อะไรก็ไม่รู้สงบลง โอ้โห ไม่น่าใช่เรื่องดีนะเนี่ยโอ้โห disaster tomb อะไรนักหนาวะ ถ้าเกิดว่าพิธีกรรมไม่ได้ถูกจัดขึ้น ไอ้ดอกไม้จันทน์นี้ก็จะถูกเปิดออก พลังที่เหนือมนุษย์ก็จะถูกทะลักก็จะทะลักออกมาจากไอ้ดอกไม้จันทน์นี่ แล้วก็ชาวบ้านเนี่ย ก็จะถูกกลืนกินโดยไอ้ดอกไม้จันทน์นี่ แล้วหมู่บ้านนี้ก็ถูกปกคลุมไปด้วยความมืด ความมืดจะถูกแผ่ขยายไปทั่วดินแดนไปชั่วลูกชั่วหลาน โดยการตื่นของไอ้ดอกไม้จันทน์นี้ <laughs> Repentance ผมก็ยังไม่ได้หาสักทีไอ้ repentance นี่แปลว่าอะไร เราต้อง คิดว่าอะไรอ่ะ ไอ้ ปรากฏการณ์หายนะนี่เป็นอะไรนะ repentance คิดแป๊บ repentance การสำนึกบาป สำนึกบาป เป็นการสำนึกบาปที่โหดมาก สำหรับความผิดพลาดของเราในการที่จะ ประสบ อะไรอะที่จะสำเร็จในหน้าที่ให้กับดอกไม้จันทน์ ซึ่งจะมอบชีวิตให้กับเรา เราต้องยอมรับว่านี่คือเหตุผลที่ทำให้เรายังคงมีตัวตนอยู่ อะไรอยากรู้ว่าไอ้ดอกไม้จันทน์นี่คืออะไร Twin Tomb โอ้ย พิธีกรรมบูชายัญสีชาตินี้ ในพิธีกรรมบูชายัญสีชาติ ไมเดนแปลว่าหญิงพรหมจรรย์อ่ะผมขอแปลว่าหญิงพรหมจรรย์นะ หญิงพรหมจรรย์ก็จะกลับมาเป็นหนึ่งครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็น หน้าที่ของเธอที่ต้องสร้างความพอใจให้กับอีดอกไม้จันทร์นี่ letter แปลว่าอะไรไม่รู้ letter นี่แปลว่าอะไรไม่รู้นะแต่ก็คือมันบอกว่าไอเนี่ยมันอยู่ที่นี่ซึ่งคอยมองดูโลกมนุษย์ ในตอนแรก ชุดแรกนี่ก็จะผ่าน ไอ้ดอกไม้จันทร์นี่เพื่อไป ทำให้โลกสงบลงอะไรประมาณนี้ซึ่งผมก็งงว่าหมายความว่าไงวะ เห็นพื้นข้างล่าง และนี่คือ Ceremony Master Note โอ้ย คือคุณต้องเข้าใจว่าผมเล่นเกมไทยมาตลอดเกือบสัปดาห์2สัปดาห์ มันก็ต้องมีแบบ เบลอเทคอังกฤษกันบ้าง โอ้โหอ่านยากกว่าเดิม คนภายนอกนั้นเข้ามาเยี่ยมหมู่บ้านในเวลาที่สมบูรณ์แบบ ฉันจะใช้เขาสำหรับพิธีกรรมลับ pacify pacify โอ้ย pacify แปลว่าอะไรวะเดี๋ยว ขอคุยแป๊บหนึ่ง pacify ทำให้สงบทำให้ไอ้ดอกไม้จันทร์นี่สงบ แล้วต้องทำให้แน่ใจว่าเขาจะไม่หนีไปก่อนหน้านั้น ไอ้คนภายนอกที่ว่าใช่เด็กที่ถูกขังอยู่หรือเปล่า ถ้าใช่นี่ก็แย่เลยนะมันก็ขวางอยู่นั่นแหละโอ้ย จะมีอะไรอีกไหม โอ้ วิงทูม ปีกสีชาติ หญิงพรหมจรรย์ในอดีตและอนาคต ถูกสร้างมาเป็น อะไรเนี่ยผีเสื้อสีชาติ กลับมาจากดอกไม้จันทร์ ดอกไม้จันทร์เพื่อเป็น ผู้ปกปักแห่งหมู่บ้าน ผู้คนที่ กลายเป็นผีเสื้อล่วงลงมาจากสวรรค์ เป็นส่วนหนึ่งของท้องฟ้า เชื้อเชิญแสงสว่างสู่พวกเรา
Everyone's dead.
ทุกๆคนตายแต่กู
Full.
ยังไม่ตายกูยังไม่ตายและใช่มันคือความผิดเธอความผิดเธอที่ทำให้ฉันต้องมาตามหาเธอแล้วก็ต้องติดในนี้ออกไปไหนไม่ได้เนี่ย ยังไม่หมด ทาบูความผิดพลาด จะเข้าใจไหมเนี่ยดอกไม้จันทร์เพียบเลย ฮะประตูสู่นรกถูกเรียกว่าดอกไม้จันทร์ ซึ่ง อย่าไปมองที่ไอ้ดอกไม้จันทร์ ดวงตาที่ได้สบกับไอ้ดอกไม้จันทร์นี่จะมืดบอด โดยไอ้ดอกไม้จันทร์ <laughs> อย่าพูดถึงไอ้ดอกไม้จันทร์ ปากที่ถูกพูดถึงดอกไม้จันทร์จะถูกทำให้พูดไม่ได้โดยไอ้ดอกไม้จันทร์ อย่าฟังไอ้ดอกไม้จันทร์ ใครที่ฟังไอ้ดอกไม้จันทร์ก็จะถูกกลายเป็นคนไร้หัวใจโดยไอ้ดอกไม้จันทร์ อะไร วะ มีอีกไหมจะอ่านให้ครบแล้วก็ขอความกรุณาอย่าขวางจ้ะ ไม่มีแล้วมั้ง ดีละ เอาละมีประตูนี้ที่เรายังไม่ได้เปิด Remove the board เหรอ เฮ้ คุ้นคุ้น คุ้นคุ้นนะ อ๋อห้องนี้โอเคกลับเดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาว ต่อไปเราจะไปสำรวจข้างล่างกันต่อ ประตูมีอยู่ตรงไหนวะ ประตูอยู่ไหนประตูประตูประตูเออนี่ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว แล้วจุดเซฟของห้องนี้มันอยู่ไหนวะ ขอเถอะอันนี้เปล่าวะไม่ใช่อีกโอ้แม่เจ้ายาวแน่ ต้องมีสิวะ จุดเซฟ ต้องมีสิเหย
Neil, there's something over here.
ใช่มันมีอะไรอยู่ตรงนี้ อย่าบอกนะกูต้องไปหาไม้อะไรมาเขี่ย ตามสเต็ปเกม RPG Maker ทรุย ท้าย14ไม่มีอะไรแล้วใช่เอาฟรีมาแล้วนี่จะมีอะไรอีกล่ะ เอากูจะไปเปิดตู้เผื่อมันมีอะไร ครึ่งหนึ่งเปิดไม่ได้แล้ว Ceremony Master Note โอ้ แปลมันเลยมึง ตอนที่ฝาแฝดได้เกิดขึ้น ฉันสิ้นหวังมาก รู้ว่าพวกเขาจะต้องตาย พวกเขาถูกเลี้ยงดูมาอย่างอิสระ ไม่ให้รับรู้ถึงความเจ็บปวดและความโศกเศร้า พวกเขาพูดว่า ความเจ็บปวดของดอกไม้จันทร์นี่จะไม่มีวันหยุด พี่คนโตจะต้องฆ่าคนน้อง ในพิธีกรรมบูชายัญสีชาติ มันเป็นชะตากรรมที่โหดร้ายและ น่าเสียวสยอง ประเด็นเลยนะกูระหว่างกูกับมายุใครเป็นพี่ โอ้
I think something fell.
ย Crimson Ball ตกใจนะเฮ้ย อะไรสะท้อนแสง Sacred Water ตอนแรกผมนึกว่าหัวคนเลยนะเนี่ย ผมเล่นเกม The House เมื่อประมาณ 4-5 ปีก่อน ภาคแรก ด่านแรกมันจะเป็นฉาก หัวเด็กร่วงไง แล้วมันก็หลอนผมมาตั้งแต่ตอนนั้น ยิ่งตอน 4 ปีก่อน ผมเล่นภาคฮาโลวีน หัวเด็กเต็มๆ หลอนเป็นธรรมดาครับ หย่อนลูกบอล ปุ๊บ ข้างบนนี่คือเงากูใช่ไหม ดูเหมือนว่าของจะร่วงมาแล้ว คุณเธอก็ เดินฟรีเป็นไมเคิลแจ็คสันเลย อะไรวะ ถ้าเก็บมาแล้ววิญญาณจะโผล่ไหม แล้วของมันอยู่ไหนแถวๆนี้ปะ นี่ไง นี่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  มันคือ Diamond Link Key กุญแจ กุญแจไปไหนวะ งั้นก็ อุ๊ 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 อะไร อะไร โอ้โห หนู ชายแอดดอร์ โอ้โห ตั้งแต่เจอมาไอ้นี่หลอนสุดเลยเนี่ย วิ่งหนีไปไหน จะจับถ่ายไปส่งคนอวดผี ไม่กล้าวิ่ง <laughs> พอรู้ว่าเป็นฮอยาวผมไม่กล้าวิ่ง เฮ้ยเฮ้ย ประตูนี่ สตั๊กฟาสอีกแล้วครับ แปลว่าอาจจะให้เราไปถอนบอร์ดเหมือนกับอันที่แล้วก็เป็นได้ เฮ้ย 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 ไม่ทัน เอาวะ เฉยๆไปก็ไม่ได้อะไร วิ่งเลยแล้วกัน อ๋อ นี่ไง ชิง ดีๆนะเฮ้ย ดีๆนะ อู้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 เฮ้ยเฮ้ย ฟับ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ติด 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 ไม่ เออ Layer of the เป็นชั้นของเถ้าและฝุ่น แม่ อดมีรูปไปส่งพี่ป๋องอีกแล้ว โอ้โห ทางไม่ดีเลย ไว้นี่ก่อน อู้ Captive โฟร์อลิส มันเลย นานมาแล้ว อะไรอ่ะ ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมหมู่บ้านในภูเขานี้จะกลายเป็น หนึ่งในสิ่งบูชายัญ ตอนที่นักบวชในพระคุมจับฉันพวกเขาพูด อะไรบางอย่างคล้ายกับว่าบุคคลภายนอกและคุซาบิ นี่มันเป็นธรรมชาติของพิธีกรรมลับอย่างนั้นเหรอ กุญแจที่เด็กหญิงฝาแฝดให้กับฉันนั้นจะต้องเป็นกุญแจของประตูด้านข้างของบ้านแน่นอน กุญแจกรงนั้นจะต้องอยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่งตามแผนที่นะ ซึ่ง ฮะกุญแจจะถูกซ่อนอยู่ในถ้ำใต้บ้านโอซาก้ามึงมีถ้ำอยู่ใต้บ้าน ยังไงวะ บางที ระเบียงนี้อาจจะเป็นทางไปที่ฉันได้อ่านไว้ งั้นเหรอ เองถูกขังจนตายสินะโอ้โหวิวนี้ สรุปก็คือไอ้นี่เป็นบุคคลเป็นคนภายนอกที่ถูกจับมาขังและถูกใช้ในพิธีกรรมลับสินะ รู้สึกไม่ดีอย่างแรงอย่างแรง ประเด็นคืออะไรเพราะไม่เจอจุดเซฟจบปิ้ง มันมืดเกินไปที่จะมอง คือ ท้ายพกหนึ่งกระสุนชั้นเยี่ยมมาแล้วจ้ะ โอ้โหโอ้โห
Mio! Help!
กู อยู่ จับทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกู ปล่อย ปล่อยเลย ไปไกลจัดก็ไม่ได้ด้วยนะแม่ ไงจะมีอะไรอีกไหม จะมีอะไรอีกไหม ตอนนี้สิ่งที่อยากให้มีคือจุดเซฟ <laughs> อุ้ย ลานกว้างเฮ้ยทำเอานี่คือโอซาก้าเฮาส์งั้นเหรอ งั้น กุญแจก็ต้องอยู่แถวนี้แหละ ฮะ โอ้โหนี่คือนักบุญในผ้าคลุมที่เธอพูดถึงใช่ไหมคุณ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มันแดดได้มันแดดได้ อะไรวะ อะไรวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคือมันอยู่ไหนอยู่นู้นใช่ไหม อยู่นู้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย เฮ้ยตัวนี้เล่นยากตัวนี้เล่นด้วยยาก คุณอย่าหวัง zero shot จากไอตัวนี้ มา อยู่ในผนังก็ยิงได้ มา จะไม่ให้เองได้เป็นอันทำอะไรเลย เองไปไหนแล้ววะ นี่เนี่ยอย่าหวังว่าจะได้ตีกูมา Fatal Frame เป็นเกมบูนะครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันแดดได้โอ้โหโอ้โหมันแดดได้ แดดไปไหนอยู่นี่ ไม่ได้กินกูลัก โอ้โหเสียง พอมันมารวมกับความหน่วงของเครื่องผมปุ๊บเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก ขอกินยาก่อน ตอนนี้ยาเริ่มใช้บ่อยแล้ว ฟิงเลือดเต็มทันที Mr. Little Strength แต่ว่ากูแข็งแรงน้อยมาก เรามีไฟล์ไหนที่เรายังไม่ได้ฟังอีกไหมอ่ะ น่าจะหมดแล้วมั้ง เอาล่ะ นี่คือ อ้าว Spirit Orb เหรอ นึกว่ากุญแจ กุญแจจะไปอยู่ไหนวะ จุด save ฉันรักแก ครั้งนี้ผมจะขอ save อัลบั้มไว้นะ ว่าแต่มันจะ save ไงวะ อ๋อนี่ Limbo Man Hope for Ritual Peeking Shy ความจริงมันรูปมันต้องเยอะกว่านี้แต่เราไม่ได้ save กันไว้ไงฮะ Fading Shy Captive Man Will Please โอ้โหส่งให้แค่นี้พี่ป๋องรักกูตายห่า <laughs> โอเคเรียบร้อย อุ้ย อีหนูนี่หลอนหลอน โอเค ช่างกันเถอะเรื่องอัลบั้ม ขี้เกียจละทำมาตั้งนาน เอาละจบ part นี้ก่อนนะฮะโอ้โห part นี้กดดันจริง <laughs> และแปลเยอะมากค่อยๆฟื้นฟู skill ภาษาผมขึ้นมาทีละนิดทีละนิดนะฮะ แต่ผมคงจะ cast เกมนี้ถี่ขึ้นแหละเพราะตอนนี้ผม ตรงๆว่าหาเกม RPG Maker ตอนนี้เล่นยากตอนนี้ผมได้มาแค่เกมเดียว นะซึ่งผมต้อง ติดตั้งก่อน <laughs> ต้องติดตั้งก่อนนะฮะ แล้วสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ part หน้าครับ
หยดฝนโปรยร่วงโรยดังน้ำตา ลมพัดพาเรื่องราวเปรียบดังลมหายใจ แขนขาฉันคงเป็นดังกิ่งก้านใบ มีรากไม้ตรึงร่างกายฉันเอาไว้ หากน้ำแข็งละลายลงไปเมื่อใด ตัวฉันเองจะลุกกลับมางามรักดอกไม้ ที่เธอให้ไว้ ยังคงอยู่กับฉันเหมือนเคยที่เดิม